เครื่องสำอางนี้ลงถังขยะไปซะ กฎนี้ใช้กับทุกคนนะจ๊ะหนู เด็กสมัยนี้นี่ เราเอาเครื่องสำอางผ่านเธอไม่ได้แน่เลย ฉันไม่อยากทิ้งนี่นา ยินตรงนี้ทำเนียนไป โอเคนะ โธ่วัยรุ่นรักกันปานจะกลืน ไว้เจอกัน ไม่อยากเชื่อว่าได้ผลจริงด้วย ฉันกอดอุ่นละสิ ถ้าได้ผลก็จัดไป ไม่ต้องคิดมากไปล่ะ เออหวัดดี เป็นไงบ้าง ฉันมีเวลาเหลือเติมหน้าด้วย หืม ฉันว่าต้องเติมอีกหน่อย โอ้ไม่ กริ่งดังแล้ว กำ เขาจะเรียนกันแล้ว เครื่องสำอางต้องรอก่อน เฮ้ย เดี๋ยว ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว
หยุด หยุดตรงนั้นเลย เธอก็รู้กฎ ห้ามเอาเครื่องสำอางเข้าชั้นเรียน เร็วเลย ส่งมานี่ เธอก็หยุดด้วย พกเครื่องสำอางอะไรมาหรือเปล่า อะไรอยู่ในมือนั่น
นี่หรอคะ แค่กาวแท่งเองค่ะ
โอเค ผ่าน เชิญเข้าได้
คนเรามันไม่มีทางเลือกแล้วนี่เนอะ นี่ฟังก่อน ฉันมีทางแก้ให้เธอ ฉันมีกาวแท่ง แล้วฉันก็เอากาวออก แล้วก็ได้แท่งกาวเปล่าๆ แปลว่ามันพร้อมสำหรับขั้นต่อไปแล้ว เอาเครื่องสำอางมา อยากได้หมดก็หมุนไปเรื่อยๆ แกะออกมาเลย ต่อไปก็ใส่ลงไปในแท่งเปล่าๆแบบนี้ ใส่ได้พอดีเลย แค่กดลงไปนิดหน่อย ที่เหลือก็แค่เอาฝาปิดลงไป เออ ไงนะ ฉันจะเอากาวเธอไปทำอะไรอ่ะ แม่คุณ เธอไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยเหรอจ๊ะ ตายแล้ว เธอคือฮีโร่ ฉันแต่งหน้าเสร็จได้สักที สุดยอดเลย ขอบใจนะ
ต้องวาดมุมตรงนี้ให้ถูก เดี๋ยว อะไรเนี่ย เล็บฉันหักได้ไงอะ แย่ที่สุดเลย หือ เอาล่ะ ฉันต้องใจเย็นๆก่อน ก็แค่ต้องใช้ตะไบเล็บฉุกเฉิน โอ้ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ ไม่รู้กฎหรอกเหรอ ห้ามแต่งหน้าในชั้นเรียน โอ้ ฉันไม่อยากโดนว่าแบบนั้นเลย ยังไม่ตะไบเล็บตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ เยี่ยม ต้องได้ผลแน่ๆ โอเค วางที่ตะไบเล็บลงไป แล้ววางไม้บรรทัดไว้ด้านบน ทีนี้ก็ทำเส้นเซนติเมตรบนที่ตะไบเล็บ ทำไปจนสุดเลย เยี่ยม ทำเสร็จละ ทีนี้ก็เขียนเลขลงไป ต้องเขียนเลขด้วย ถ้าอยากจะให้มันเหมือนไม้บรรทัด ต้องเขียนให้มันชัดเจน เยี่ยม แผนของฉันเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ใช้ได้แล้ว และแน่นอนเป็นไม้บรรทัดได้ด้วย นี่มันเยี่ยมไปเลย เล็บก็สวยการบ้านก็ได้ A บวก
สมควรได้ B บวก อันต่อไป เกิดอะไรขึ้น หมึกหมดอีกแล้วหรอ ต้องไม่เหลือสักนิดสิ นี่น่าจะช่วยได้ โอ้ยไม่ไหวนะจะบ้าตายแขนฉันจะหักอยู่แล้ว เข้าใจว่าห้ามพกเครื่องสำอาง แต่ฉันไม่สนหรอกกดหน้า อย่างนี้ล้อกันเล่นแน่ๆ ไม่เห็นหรือไง เฮ้ยพักหน่อยก็ไม่ได้ หน่อยมาดูหน่อยสิ เออครูขอยืม marker หน่อยสิ marker หนูเหรอ ทำยังไงดี มันอาจจะดูเหมือน marker แต่มันไม่ใช่แน่ๆ ฉันเอาไอ้นี่มาใส่แทน มัสคาร่าไงมันสีดำเหมือน marker เลยเห็นไหมเอาด้ามออกมาจากฝาจุกแล้วใส่กลับเข้าไปในหลอดพอปิดแล้ว เอากระดาษ marker มาหุ้ม แล้วก็เอาฝามา ใช้กาวร้อนที่ริมขอบ เสร็จแล้วก็เอาติดที่ปลายด้านมาสคาร่า พอดีเป๊ะอืม เอ่อไม่ค่ะ ส่งมานี่ หมดเวลาสนุกแล้วสิ โอเคนี่ค่ะ ขอบใจ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ ไปทานมื้อเที่ยงได้ ขอโทษค่ะ นี่มันแย่จริงๆเลย กริ่งหมดคาบช่วยไว้พอดีฮ่า
โอ้ก้อนใหญ่ด้วย
สวัสดีจ้อ
ตาสวยจังครับวันนี้
เออขอบคุณค่ะเรื่องประชุมนะคะ เฮ้ยนั่นมันมัสคาร่าฉัน
บทเรียนต่อไปนี้สำคัญมากเบลล่าทาลิปกลอสเหรอ ตอนที่ฉันสอนอยู่เนี่ยนะ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว Perfect แล้วที่เหลือล่ะ เอ้ยก็ได้ <laughs> มันมาอยู่ในกระเป๋าได้ไงไม่รู้อะค่ะ แล้วก็ เอ้ยโดนจับได้อีกแล้วสินะ นี่คือของที่มีทั้งหมดค่ะ โอเค เกือบลืมเจ้านี่ไปเลย ครู happy หรือยังคะ <laughs> แน่นอน เอ้ย แล้วเธอล่ะเบ็ตตี้ วันนี้แอบเอาอายแชโดว์เข้ามาหรือเปล่า เออใคร หนูเหรอคะ หนูมีของแค่นี้ละค่ะ เป็นนักเรียนที่ดีจริงๆ เอาล่ะ มาเรียนกันต่อ เฮ้ย ดีนะที่ครูไม่ได้ดูดีๆอ่ะ ไม่งั้นคงเห็นว่าสีเทียนของฉันจริงๆแล้วคือเครื่องสำอาง สีเทียนแบบไหนกันเนี่ยเธอ ในการทำให้ใช้มีดตัดกระดาษห่อออก เอาสีเทียนออก แล้วใส่อายแชโดว์แบบดินสอเข้าไปแทน แล้วก็ทากาวใสติดกระดาษห่อ เร็วหน่อยก่อนกาวจะแห้ง เยี่ยม เหลืออีกแค่ขั้นตอนเดียว ต้องทำให้เนียนๆหน่อย แล้วก็เอาใส่กล่องไว้เหมือนเดิม เคล็ดลับเนี้ยอัจฉริยะสุดๆ พวกเธอ เออเรากำลังจดอยู่ เห็นไหมคะครู เออ งั้นก็ดีแล้วจ้ะ อะไรนะ ไม่อนุญาตเครื่องสำอางเหรอ โอ้ย แย่ที่สุด เอาใส่ไว้ในล็อกเกอร์ดีกว่า แล้วก็เอาหนังสือมาด้วย โอ้ย หนังสือเยอะจัง ไม่นะ ร่วงหมดแล้ว ฮึม ดูนั่นสิ เงินนี่ โชคดีจัง เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้วล่ะ ต้องใช้หนังสือหนาๆ และกรรไกร เพราะฉันต้องตัดสักหน่อย หัวใจน่ารักจัง ใส่ตลับของฉันได้พอดีเลย แล้วมีสีพวกนี้ด้วย มันวิบวับสวยมากเลยอะ แค่ต้องติดไปกับกระดาษแบบนี้ เราก็ต้องใช้กระจกเล็กๆด้วย มันสวยมาก เสร็จเรียบร้อย เอาล่ะ ได้เวลาไปเรียนแล้ว เฮ้ย เธอดูดีจัง ได้เวลาแต่งหน้าแล้ว ใครต้องใช้แปรงกันล่ะ ใช้นิ้วแทนก็ได้ อย่าลืมทาตาด้วย <laughs> รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ว้าว น่าอิจฉาจัง ขอยืมหน่อยได้ไหม ขอบใจมากนะ เธอบอกเขาว่าเธออยากได้คู่ควงไปงานเต้นรำ หนังสือเล่มนี้น่าเบื่อสุดยอด พ่อของเขา ไม่จริง ครูพลอยหลับไปแล้ว ฮะฉันไม่อยากได้ชอล์กนั่นน่ะ yes ครูหลับสนิทแล้วจริงๆ ได้จังหวะแต่งหน้าหน่อยแล้ว แค่เติมเร็วๆนิดนึง โอ้ จับได้คาหนังคาเขา ฮะทำไมจู่ๆเหมือนมีเงามาอยู่ที่ด้านหลัง โอ้ <laughs> ไงคะ เอาเครื่องสำอางนั่นมา โอ้ยครูทำฉันโมโหสุดๆโดนยึดเครื่องสำอางไปก็น่าโมโหอยู่นะแต่ดูนี่ ฉันมีความลับจะบอกใช่แล้วเครื่องดื่มของฉันเป็นเครื่องสำอางพกพาน่ะ เอาแก้วเครื่องดื่มเปล่ามาและคว่ำลง ติดกาวไว้ที่ก้นเยอะๆนั่นแหละต่อไปก็เลือกตลับเครื่องสำอางที่จะใช้ติดลงบนกาวแล้วรอจนกว่าจะแห้ง นี่ไงซ่อนเครื่องสำอางไว้ใต้แก้วได้แล้ว ฉันใส่ฝาปิดไว้ด้วยนะจะได้ดูสมจริงไงล่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะเครื่องสำอางแบบตลับดีๆจะขาดแปรงได้ยังไงฉันหั่นหลอดตรงปลายจากนั้นก็เสียบแปรงเข้าไปด้านในสวมหลอดอีกอันไว้ช่วยซ่อนแปรงอีกทีหลังจากนั้นมันก็พร้อมเสียบที่ฝาแล้ว ว้าวนี่มันสุดยอดไปเลยแปรงจะออกมาทันทีที่ฉันต้องใช้ได้เวลาเติมหน้าสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ด้านหลังนั่นทำอะไรน่ะ เข้าไปดูใกล้ๆหน่อยดีกว่าฮึมเครื่องดื่มไม่ห้ามจ้ะ